ไปหน้า หมู่บ้านก็เป็นสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับ น้ำขับคลอง เป็นซอยบ้านนะครับซอยเพอร์เฟคพาร์ค 6
เดี๋ยวจะเข้าไปดูในภายในบ้านกันนะครับ สังเกตนะครับ ระดับน้ำสูงนะฮะ เห็นไหมฮะ ค่อนข้างสูงนะครับ หัวเข่าได้เลยนะครับ ต้นไม้ตายหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ น้ำก็เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลนะครับ กว่าจะเข้ามาได้ก็ทุลักทุเลนะครับ รถต่อรถนะครับ แล้วก็ต่อมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ แล้วก็ต่อเรือครับ ตอนนี้ระดับน้ำก็ทรงตัวอยู่ที่บันไดขั้นแรกนะครับ
นักข่าวจำเป็นครับเนี่ย ถ่ายกันเองครับนี่มันในหมู่บ้าน
แต่หวังว่าคงไม่อยากให้ขึ้นไปมากกว่านี้นะครับ
น้ำหน้าบ้าน
ถ้ามากกว่านี้ก็คงจะไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าบ้านนะครับ กำลังภาวนาอยู่นะครับ
ผู้สื่อข่าวจากช่องฉี่
น้องปลาของเรานะครับ หิวมาก ดูน้องปลา
เนี่ยน้ำหน้าบ้านเห็นไหมครับเนี่ยนี่หน้าบ้านเนี่ยน้ำก็อยู่ในระดับนี้ครับยัง
อันนี้ข้างๆบ้านนะครับ
ไม่ขึ้นถึงบันได
เราก็จะขอภาวนาก็อย่าให้ขึ้นมากกว่านี้นะครับเอาแค่นี้ก็พอนะครับ
อีกประมาณสักจะเห็น 10 นิ้ว 10 นิ้ว
พระแม่คงคาเอาแค่นี้พอนะครับ
ก็เกือบฟุตนึงก็ยังคิดว่าพอประมาณถ้าว่าฝนไม่ตกน้ำเหนือไม่มานะครับก็คงอยู่นี่ก็คงสบายใจครับไม่เป็นไร ถ้าน้ำลดแล้วก็เดี๋ยวก็น่าจะหน่อยทำความสะอาดไอ้ลานจอดรถนะครับเพราะมันน้ำมันท่วมขังแล้วจะไม่ค่อย จบข่าวแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ในภายในโรงรถ ในโรงรถนี่ก็ลื่นมากนะครับ นี่ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ ตู้รองเท้าเสียหายไปแล้วนะครับ 1 อัน ทำอะไรไม่ได้แล้ว